อืม อร่อยเข้มข้น สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการชีวิตในสหรัฐอเมริกา ผมทำผัดไทยกุ้งสดรับประทาน อาหารกลางวันนะครับ อ๋อ อร่อยมากเลยครับ ใน ส่วนประกอบในการทำ Pad Thai เครื่องปรุงต่างๆนะครับ เราเตรียมไว้แล้วนะครับ มีกุ้งแห้ง หอมแดง กระเทียมสับ หัวไชโป๊เต้าหู้ ไข่ กุ้ง ถั่วงอก กุ้ยช่าย และซอส Pad Thai น้ำมันพืช เส้น Pad Thai อันนี้เส้นสดนะครับ เราไม่ต้องแช่น้ำนะครับ เปิดไฟ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เดี๋ยวเราจะเอาเต้าหู้ลงทอดก่อนนะครับ น้ำมันร้อนนะครับ ใส่เต้าหู้ลงไปทอดก่อนนะครับ จะซื้อเป็นแบบทอดมาแล้ว เราก็ไม่ต้องทอดนะครับ อันนี้ผมมีสองอย่างรวมกันนะครับ ทอดจนเต้าหู้ออกสีเหลืองนะครับ เราจะตักออกจากกระทะนะครับ ใส่ กระเทียมสับและหอมแดงสับลงไปนะครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับ ใส่หัวไชโป๊ โกยไว้ข้างๆนะครับ แล้วเราจะใส่กุ้งสดลงไปนะครับ ใส่ Pad Thai ซอสลงไปนะ ใส่นิดหน่อยก่อนนะครับ ตามด้วยกุ้งแห้ง เสร็จแล้วเอาพักใส่จานไว้นะครับ ใส่น้ำมันเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะครับ เกลี่ยให้ทั่วอย่าให้มันไหม้นะครับ ตามด้วยเส้น Pad Thai แล้วเติมน้ำนะครับ ให้เส้น Pad Thai มันนุ่มนะครับ ทีนี้เติมซอส Pad Thai ลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เส้นเข้ากับน้ำ Pad Thai นะครับโอเค เส้น Pad Thai ชุ่มด้วยซอส Pad Thai แล้วนะครับ ต่อไปเราจะตอกไข่ใส่เลยนะครับ เขี่ยไว้ข้างๆอย่างนี้นะครับ เติมน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ตอกไข่ใส่ลงไปนะครับ เกลี่ยให้ไข่สุกให้ทั่วก่อนนะแล้วจึงคลุกกับเส้นนะครับ โอเคไข่สุกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใส่เครื่องที่เราตักมาพักไว้นะครับ มีเต้าหู้นะครับ กุ้งทั้งหลายใส่ลงไปรวมกันหมดเลยนะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ ผัดไทยนี่ขั้นตอนเยอะนะครับ ท่านกำลังรับชม Thai LV Channel นะครับ รายการชีวิตในสหรัฐอเมริกานะครับ ผมทำอาหารกินเองนะครับ ผัดไทย กุ้งสด อย่าให้เส้นมันเกาะติดกันนะครับ เพิ่ม น้ำผัดไทยลงไปนะครับ น้ำผัดไทยผมทำเองนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์มาให้ดูนะวิธีทำอย่างไร ใส่พริกผงลงไปนะครับ ถั่วบด ตามด้วยถั่วงอก กุ้ยช่าย เสร็จแล้วนะครับ ปิดไฟแล้วตักใส่จานรับประทานได้เลย ผัดไทยกุ้งสด อาหารไทยอันดับหนึ่งนะครับ อยู่เมืองนอกถ้าทำอาหารกินเองนี่ประหยัดไปเยอะนะครับ อืม อืม อร่อยเข้มข้น อืม ว้าว ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ อืม